วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2564 เวลา 18:42 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ไปยังปฐมราชานุสรณ์ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้า ในการถวายบังคม สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยเสด็จด้วย ครั้นเสด็จถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้สวนพระองค์ และพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้สวนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช เสด็จพระราชดำเนินกลับ